นะคะ
อ่ะเดี๋ยวนิดหนึ่งมาน้องถามหน่อยว่าคนที่ที่ดวงเขามีอุบัติเหตุเนี่ย
อืม
ถ้าแก้มันจะมันจะช่วยได้ไหม
มันทอน
ฮะ
ช่วยได้
ยังไงมันทอน
ก็คือมันจะทอนแทนแทนที่ว่ามันจะเจอมากๆเนี่ย
แทนที่จะขาหัก
ถูกค่ะ
อาจจะแค่หัวเข่าถลอก
อาจจะแค่แค่ลื่นลื่นนิดหน่อย
อืม
ถลอกนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็ช่วยได้ตรงนี้นะคะ
อืม
เพราะว่าดาวที่มันเข้ามาถึงแรงๆเนี่ย มันเหมือนกับว่าเราถ้าเราแก้ถูกจุดนะคะ มันก็จะไปช่วยได้ อย่างเช่นมีอยู่คนหนึ่งอะค่ะพี่อ้วนตอนนั้นคือที่ตรวจดวงเนี่ยตกใจมาก
อืม
เพราะว่าในดวงของเขามันอุบัติเหตุมันถึงตัวหมดเลย
เหรอคะ
เออ
ถึงตัวหมดเลย แล้วตอนนี้ว่าเออก็เห็นแล้วก็สงสารก็รีบให้เขาไปแก้เลย บอกว่าพอวางสายจากการปั๊บมีไปทำเลยนะ
อืม
เขาก็โดนจริงๆค่ะ เขาโดนรถพุ่งชน
แต่ไม่ตายใช่ไหม
แขนหัก แขนหัก
อืม
แต่เขาบอกว่าเขางงใช่ไหมคะเห็นว่า
นะคะ แต่เขางงค่ะ เขางงเขาเขาเขามองเขาคิดว่าเขาไม่รอดแล้วอะเพราะว่า ความเร็วของรถที่พุ่งมาเนี่ย เป็นรถตู้ด้วย
อืม
ชนเต็มๆอ่ะแต่นี้ว่าเขาไม่นี่เขาแคล้วคลาดอืม
มันเนาะ ใช่ฉันถามอยู่นะมีอยู่ปีหนึ่งนะ
อืม
แล้วทุกวันเนี่ยนะฉันบอกเลยว่าฉันเป็นคนข้ามถนนเองไม่ได้นะ
กลัวเหรอ
ฉันเป็นกลัวกะกลัวข้ามถนนฉันกลัวรถชนมากเพราะว่า
อืม
อืม
มีอยู่ปีหนึ่งนะ ชนฉันตลอดเลยรถอะ
อืม
ฮะ
จริงๆเดินข้ามถนนเนี่ยรถชนรถเฉี่ยว
อืม
อืม
มีมีอยู่ครั้งน่ะหน้าโรงพยาบาลพระมงกุฎอะเชื่อไหมว่า รถเฉี่ยวฉันแบบคว่ำลงไปแล้วฉันไม่กล้าข้ามถนนอีกเลยคือทุกวันเนี่ยเวลาไปไหนทุกคนจะรู้ว่าฉันนั้นเป็นคนไม่กล้าข้ามถนน
อืม
อืม
ฉันจะเอาคนเกาะด้วยไม่รู้จักก็ฉันก็เกาะเกาะหน่อย
อืม
ฝังใจใช่ไหม
มันมันมันกลัวมันลนไปหมดเลยการข้ามถนนนี้ไม่ได้เลยนะ
บางทีกลัวให้ก้าวขาไม่ออกไง
โอ้ใช่
เออมันเห็นเหตุโอ้ย
เป็น
แล้วชนใช่ไหมมีมีรถคนหนึ่งอ่ะมีรถคันหนึ่งฉันจำได้มันชนฉันล้มไปเลยแล้วก็มันมันมันล้มไปเลยนะ แล้วมันเปิดกระจกมาดูถ้าเสร็จปุ๊บเนี่ยมันปิดประตูแล้วก็ขับออกไปเลย
เออเลิศ
ใจร้ายมากใช่ไหม
อืมใช่
อืม
ได้ดูข่าวไหมอะคะที่ว่า
เนี่ย
แค่เกี่ยวรถมอไซค์ล้มแล้วเขาถอยมาจะเหยียบเอาให้ตายอะ
อ๋อใช่ เหยียบให้ตายก็
น่า น่าสงสารมากเลยผู้หญิงคนนี้
แล้วก็แล้วก็คนบนรถบอกว่าตายย่างตายย่างผู้หญิงคนนั้นฉลาดแกล้งตาย
อืม เหยียบซ้ำ
มันลากไปไว้ข้างๆ
เมื่อไหร่
เมื่อเร็วๆเนี้ยเนาะ
เนี่ยเขามาขอความช่วยเหลือว่าตัวเขาหน้าแขนขาหักหมดเลยนอนรักษาตัวนะแม่
อืม
อืม
แค่เฉี่ยวล้มเขาก็ไม่ได้จะเอาเรื่องเลยอะ
อืม
อืม
ถ้าไม่งั้นก็ตายไปแล้วโดมีมีมอเตอร์ไซค์กั้นอยู่อะ ถอยทับอะ
อย่าทำนะพี่บอกเลยว่า
เป็นกรรมมาก
มันเป็นกรรมแล้วแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่บอกเลยว่ามันจะตกทอดมันจะตกมาถึงลูกถึงหลานนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ใช่
จริงๆมันจะตกมาถึงตัวคุณครอบครัวคุณแล้วก็ลูกหลาน
ค่ะ พ
คือคนที่ว่าจงใจฆ่า
อืม
ค่ะ
จริงๆสัตว์ใหญ่ๆเนี่ยฉันบอกเลยว่าทุกวันเนี่ยฉันตีอยู่สองสามอย่างเองนะ คือฉันฉีดมดฉีดปลวกแล้วก็ตียุงแค่นั้นเองนะ
จริงๆการพวกนี้นะคะพี่อ้วน
อืม
คือเวลาที่เราจะฉีดมดฉีดปลวกอะไรเนี่ยเขาต้องจุดธูปก่อน
อืมเหรอคะ
อืม
จุดธูปบอกค่ะบอกเขาว่าเดี๋ยวเราจะมีมาฉีดมดฉีดปลวกฉีดอะไรนะถ้าใครมาทำรังทำอะไรก็รีบออกไปเขามีสัญชาตญาณเขารู้
อ๋อเหรอใช่ไหม
แล้วจุดกี่ดอกคะหมอน้อง
ถูกค่ะ ก็จุดห้าดอกเหมือนบอกกับเจ้าที่เจ้าทางบอกอย่างเงี้ย
บอกเขาเลย บอกว่ายังไงเราก็ต้องทำเพราะมันความจำเป็นบ้านเรือน
เพราะมันเป็นความจำเป็นค่ะนะคะก็
อื
อืม
ม
ต้องต้องบอกแล้วเขาจะไป
แล้วยุงเยิงล่ะ
ตอนนี้ว่ามันพยายามเลี่ยงค่ะพี่อ้วนเพราะว่าการที่เวลามดปลวกเนี่ยมันหมายถึงสิ่ง คนที่เหมือนดวงไม่ดีโคจรมาเจอกันนะมันถึงเกิดอุบัติเหตุหมู่ไง
อืม
เพราะว่าพวกนี้ค่ะเขาเรียกว่ากรรมสิ่งข้อหนึ่งเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ตายเป็นกลุ่มคณะไง
อืม
นั่นแหละเขาถึงบอกว่าอย่างคนที่ดวงไม่ดีไปนั่งรถไปคันเดียวกันเนี่ยส่งผลเลย
อ๋ออย่างเวลา ใช่เหมือน
ตายกันตายเป็นกลุ่มเป็น
เหมือนที่ว่า
เป็นกลุ่มเป็น
กลุ่ม
ไปทำบุญกันกลับมาอะไรอ่ะเป็น
ก้อน ถูกค่ะนี่แหละ
อืม
รถเลย
พวกนี้เขาจะมาจากในเรื่องของฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี่แหละที่
มีสาย
อืม
เป็นกลุ่มก้อน
เข้ารับโทรศัพท์ด้วยค่ะ
อ่ะดู อ่ะสายเข้าใช่ไหม
สายมาแล้ว สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมคะ
ค่ะ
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 ได้ยินค่ะ
ได้ยินแล้วค่ะ
ชัดเจนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ วันเดือนปีเกิดอะไรคะ
เกิดวันอาทิตย์ค่ะ
จ้า
ค่ะ
อยากทราบเรื่องอะไรคะวันอาทิตย์ที่เท่าไหร่คะ
ที่แปดกันยาค่ะ
เท่าไหร่นะคะเดี๋ยว
กันยาค่ะ
วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่คะ
ยี่สิบแปดกันยา
ที่แปดกันยาค่ะ
อ๋อยี่แปดกันยานะจ๊ะ
ค่ะ อ่าอายุเท่าไหร่แล้วนะคะเนี่ยตอนนี้
แปดค่ะแปด
อายุเท่าไหร่คะ
อายุยี่สิบเจ็ดค่ะ
อายุ
ค่ะ
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดเนาะตอนนี้ว่าอ่าของคุณอยากทราบเรื่องอะไรคะเรื่องงาน
เรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินค่ะ
จ้ะถ้าในเรื่องการงานนะคะของคุณนะถ้าเกิดว่ามีอุปสรรคเนี่ยมันจะเป็นปัญหาปัญหาที่มันเป็นปัญหาเก่าๆนะของคุณนี่ใกล้เพิ่งเข้ายี่สิบเจ็ดหรือว่ายี่สิบเจ็ดใกล้พ้นแล้วนะคะ
เพิ่งเข้าค่ะ
อ๋อถ้าเพิ่งเข้าเนี่ยต้อง
เพิ่งเข้า
ค่ะ
ระวังเรื่องการเงินนะคะในปีนี้พยายามนิดนึงค่ะจะร่วมหุ้นลงทุนหรือว่ามีใครมาชักชวนอะไรในตอนนี้นะคะเพราะว่าในดวงของคุณนะมันเหมือนกับว่ามันณตอนนี้เลยดาวที่เข้ามาถึงมันมีเกณฑ์ที่จะมีการลงทุนในที่ไกลอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็คือให้รอบคอบนะอย่าประมาทเพราะว่ามันจะทำให้เสียหายเงินทองก้อนใหญ่ได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะต้องดูดีๆเลยค่ะนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ใช่ไหมคะคุณจะทำอะไรเริ่มต้นอะไรที่ที่ไกลใช่ไหมคะตอนนี้
ค่ะ
เพราะว่างานมันเข้ามาแล้วเนี่ยของคุณมีการมีเกณฑ์ลงทุนแต่พอดีช่วงจังหวะในช่วงของอายุยี่สิบเจ็ดเนี่ยมันจะอยู่ในภาวะที่คุณต้องอึดอัดจำยอมอะในเรื่องงานเรื่องเงินน่ะ
นั่น
มีอะไรเข้ามาแล้วหรือยังคะ
เอา
อ้าว
อ่า
สายหลุดไป
สายหลุด
สายหลุดไป
แล้วไม่เป็นไรเดี๋ยว
แล้ว
อ่ะ
ลองติดต่อกลับมาใหม่
เดี๋ยวไว้ติดต่อมาใหม่เนาะ
คุณอุมาพร
ค่ะ
ค่ะพฤหัสที่สามมกราคมสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะปีเถาะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องทำบุญยังไงถึงจะดีเขาว่างี้
อ๋อจ้ะแต่นี้ว่าในปีนี้นะคะในปีนี้ของคุณนะคุณให้ให้ตั้งอธิษฐานเอาไว้นะคะว่าทำบุญกับโรงพยาบาลนะคะ
อืม
อืม
หยุกยารักษาโรคเนี่ยแล้วจะทำให้คุณนะเกื้อกูลให้คุณนะมีความมั่นคงมากว่างั้นเถอะ
อืม
อืมสำหรับคุณอุมาพรนะคะ
นะจ๊ะ ใช่ค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือทำบุญบริจาคเลือด
อืม อืม
ดีมากเลยค่ะนะคะ
อ๋อ ค่ะถ้าบริจาคเองไม่ได้ก็เอาเงินใส่ได้
ใช่ค่ะนะคะเป็นบุญที่ดีค่ะ
โอเค
นี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องหนึ่งคือพี่มีโอกาสได้คุยกับได้คุยกับคนทำสังฆทาน Delivery เจ้าหนึ่ง
อืม
จ้ะ
เขาจะขายสังฆทาน Delivery นะแล้วก็พอเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็ถามเขาบอกว่าจะทำสังฆทานอะไรเงี้ยเขาบอกเลยบอกว่าแต่ละคนแต่ละคนนะต้องสั่ง
จ้ะ
อืม
เพราะว่าเขาจะเป็นวิธีการคุณอยากให้ทำสังฆทานคุณโชคไม่ดีเรื่องอะไรเขาจะ
อืม
อืม
เอาหาหาของมาใส่ให้ให้ตรงกับการแก้เคล็ด
อ๋อเหรอคะ
ใช่
อืม
สังฆทาน Delivery เจ้าหนึ่งนะเขาบอกว่าสมมติว่าคนสั่งสังฆทานเขาเนี่ยเขาจะไปบริการส่งฟรีถึงที่เลยนะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็คุณจะแก้เคล็ดเรื่องความรักใช่ไหมในถังสังฆทานนั้นจะต้องมีอะไรมั่งครอบครัวคุณถึงจะดี
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าพ่อแม่ป่วยอยากจะทำบุญให้พ่อแม่หรือทำสังฆทานให้พ่อแม่คุณก็ต้องใส่อะไรต่ออะไรแล้วเขามีวิธีการหมดเลยเป็น
แปลก
เออ
อืม
สังฆทาน Delivery ให้เบอร์ไปดีไหม
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะคุณแม่
เออให้เบอร์ไปเบอร์เขาจำง่ายนะคะใครอยากจะซื้อสังฆทาน
ค่ะ
Delivery นะคะวิธีการไปทำสังฆทานเนี่ยบางทีก็ไปเจอสังฆทานที่แบบหมดอายุมั่งของเสียบ้างแล้วก็
เออไม่ดี
บางทีมันแก้แก้ไม่ตรงจุดบ้างคือเจ้าเนี้ยเป็นสังฆทาน Delivery ส่งฟรีในกรุงเทพและปริมณฑลนะคะอ่าส่งไม่ฟรีหรือไม่ฟรีไม่รู้นะอาจจะเสียค่ามอเตอร์ไซค์เขานิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่เขาจะมีวิธีการแก้เคล็ด
ค่ะ
นะคะให้โทรลองไปสอบถามเบอร์นี้ได้ที่ศูนย์แปดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
สี่สองเจ็ด
ค่ะ
เก้าสี่สองเจ็ด
โอเค
สมองเป็นไงมั่ง
ลดมากเป๊ะมาก
พี่พี่อ้วนนี่เขาไม่รู้ว่าสมองเป็นคอมพิวเตอร์หรือไงเนาะ
โอ้งงมากจำได้ขนาดบอกว่าจำง่ายแล้วก็นึกว่าสี่ตัวอ่ะเดี๋ยวเบรกก่อนนะคะช่วงนี้กำลังหมุนกันใหญ่เลย
คือเบอร์เป็นพันน่ะ
อ่านะคะศูนย์แปดหนึ่งสี่สองเจ็ดเก้าสี่สองเจ็ดนะคะสังฆทาน
<laughs> เดี๋ยวกลับมา ค่ะ
Delivery ก็มันจำได้เองไม่ใช่กูทำยัง
ค่ะ
โอ้
ไงล่ะ
งง
อ่ะกลับมานะคะเบรกสุดท้ายแล้วไม่น่าเชื่อว่าเร็วมาก
ค่ะ ค่ะ ไวเนาะ
แล้ววันนี้มีคนส่ง เอส เอ็ม เอส มาเยอะมากๆเลย
ค่ะ
อ่าตามไปเลยค่ะ
อ่านไม่ทันเลยต่อเลยแล้วกันนะคะเดี๋ยวจะหาว่าเราดูไม่ทันนะเสาร์ที่ยี่สิบสองเมษายนสี่เก้านะคะสอบเข้าโรงเรียนที่ย้ายไปได้ไหมคะ
ค่ะ อืม อ่าวันเสาร์เนาะตอนนี้บอกว่าในเรื่องการเรียนถ้าถ้าโรงเรียนที่ไปสอบนี่ไกลนะเขาเรียกว่าไกลบ้านได้นะคะเพราะว่าในดวงของเด็กอะมีเกณฑ์มีเกณฑ์ที่จะติดที่ไกลอย่างนี้
ติดที่ไกลมากกว่า
ถูกค่ะถูกค่ะ
และไอ้โรงเรียนที่ย้ายไปหมายถึงว่าย้ายออกมาแล้วจะไปเข้าใหม่เหรอ
อืม โรงเรียนที่จะย้ายไปหรือยังไงเนาะ
สอบเข้าโรงเรียนที่จะย้ายไป
มันจะได้ไหม
จะอ๋อ
อืม
จะย้ายไปโรงเรียนใหม่แล้วจะสอบติดไหมอย่างนี้มั้ง
อืมแต่นี้
อืม
เนาะคะ
บอกว่าในดวงเขาก็ ก็คือติด ติดที่ไกลไง
ที่ไกลไม่รู้ที่ไหนที่จะย้ายไป
นะคะก็เราไม่รู้ว่าในดวงเนี่ยเขา เขาย้ายไปเนี่ยที่มันไกลบ้านเขามากไหม
ค่ะนั่นน่ะสิ
นะคะเพราะว่าในดวงเขาชี้มาว่าในเรื่องการเรียนนะคะ ไปติดที่ไกลแน่นอน
ค่ะ
อืม
สิบสี่มีนาอ๋อนี่ไม่ได้บอกวันนะสิ
มีสายเข้ารับ
ค่ะ
อ่าเอาสายแล้วกันนะคะสวัสดีค่
โทรศัพท์ด้วยค่ะ
สวัสดีค่
ะ
สวัสดีค่ะ
ะ ค่ะ
ค่ะ
เกิดวันศุกร์ ยี่สิบ กรกฎาคม สองห้าศูนย์ห้า ค่ะ
ยี่สิบ กรกฎาคม ศูนย์ห้า นะคะ เสียงเด็กมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
<chuckles> อยากทราบเรื่องอะไรคะ
โอ้
เรื่องการเงินน่ะค่ะ
อ๋อจ้ะ ถ้าในเรื่องของการเงินในช่วงเนี้ย อืม จะบอกว่ามัน มัน มันกำลังดีแล้วนี่คะ การเงินการทองมีความมั่นคงนี่คะ
ค่ะ
มีเกณฑ์ที่จะทำธุรกิจหรือว่าจะต่อเติมอะไรอีกได้อีกเยอะเลยค่ะ ตอนเนี้ยในปีนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็
แล้วจะ จะมีโชคไหมคะ?
มีค่ะ มีค่ะ
อ๋อค่ะ
มีค่ะ มีโชคค่ะ
ค่ะ
มีโชคแต่ก็อย่าง อย่างที่ ที่บอกนะคะ คือสำหรับในดวงเนี้ยนะคะ
ค่ะ
มีเกณฑ์ได้โชค
ค่ะ
ได้ลาภก้อนใหญ่อย่างนี้นะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอุปสรรคด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
คือของคุณน่ะมันเหมือนกับว่าถ้าอะไรก็ตามที่มันเข้ามาเรื่องร้ายเข้ามาก่อนเนี่ย คุณต้องรีบ รีบทำบุญก่อนเลย
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
หรือเรื่องดีเข้ามาก็รีบ เพราะว่าในดวงเนี้ยมันเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเรื่องดีๆเข้ามามันจะมีเรื่องร้ายตามเข้ามาด้วย
อ๋อค่ะ
แต่ว่าถามว่าดีไหม คือไอ้ดีอะมันดี แต่ก็ควรต้องระมัดระวังในเรื่องนี้สักหน่อยหนึ่ง เพราะว่า
ค่ะ
ทำ ทำมันก็จะไม่เป็นไม่เกิด
อ๋อค่ะ
นะคะ
ทำบุญต้อง ต้องถวายสังฆทาน อะไรอย่างงี้เหรอคะอาจารย์?
อ่าตอนนี้ว่าในดวงของคุณน่ะในปีนี้ทำบุญที่เกี่ยวกับในเรื่องของทำบุญด้วยเลือดอะดีนะ
อ๋อ ค่ะ
ปีนี้มันจะเด่นค่ะ
ไม่ใช่เอาต้มเลือดหมูเลือดอะไรไปถวายไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ค่ะ ก็ไปบริจาคเลือด
บริจาคเลือดอะไร
ค่ะ
นะคะถ้าเราบริจาคไม่ได้เราก็ไปร่วมกับเขา
เงี้ย
อ๋อค่ะ
นะคะจะไปช่วยส่งทำให้เกิดความมั่นคงในทรัพย์สิน
ค่ะ แต่ตอนนี้ ตอนนี้ในส่วนตัวก็บริจาคร่างกายอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ ดีจังเลย
โห
ค่ะ
ค่ะ โมทนาบุญด้วยนะคะ
ใหญ่เนาะบุญใหญ่ใหญ่
ค่ะ
บุญใหญ่มากเลย
เนาะ
เพราะ
ค่ะ
โห
ว่าดาวที่เข้ามาถึงนี่ โอ้โห
อืม
ดีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อุ๊ยโมโมทนาสาธุด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะอ่ะ
ค่ะโชคดี
ค่ะสวัสดี
ขอให้
ฉัน
ค่ะ
ค่ะ
โชคดีมีความสุขค่ะ
ไปถ่ายหนังเรื่อง ฉันไปถ่ายหนังเรื่องนางฟ้าเนี่ย
ค่ะ
ถ่ายในห้องอาจารย์ใหญ่จริงเลยนะ
อืม
ห้องจริง
ห้องจริงๆเลยหกสิบหกท่าน
อือหือ
ๆคุณแม่ก็เห็นอาจารย์ใหญ่อยู่ในนั้นเลย
หกสิบหกท่าน
นั่นไง
ไปถ่ายตอนไปถ่ายพระเอกเป็นหมอไงแล้วก็แล้วก็ร่างของอ่าผู้ที่มาเข้าฉากก็คืออาอาจารย์ใหญ่จริงๆนะ
อื้อหือน่ากลัวนะ
อือหือ ตอนนี้ต้องจุดธูปบอกใช่ไหมคะ
ก็เขาก็จุดธูปกันตลอดทางแล้วฉันจะเล่าอะไรให้ฟังนะฉันฉันก็นั่งถ่ายอยู่ในฉันก็นั่งถ่ายอยู่ในห้องชันสูตรพลิกศพ
โอ้ ค่ะ
อืม
โรงพยาบาลตำรวจ
ค่ะ
นะคะเป็นฉากที่ฉันจะต้องเข้าไปพาพระเอกเข้าไปไหว้แม่แม่ตายอยู่ในห้องนั้นน่ะ
อืม
แล้วพอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วคือคือพอเข้าไปในห้องชันสูตรเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็มันก็คือคือมันเหมือนมันมีอะไรอยู่ในนั้นอึมครึมอยู่ในนั้นแล้วอะ
โอ้โอ้
ขนาดเปิดไฟสว่างยังไงมันก็น่ากลัวแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยฉันก็มานั่งตรงหน้าจอมอนิเตอร์
อืม
ค่ะ
แต่ในนั้นเขา clean หมดแล้วนะเขารู้ว่าจะมีกองถ่ายหนังมาเขาก็ทำความสะอาดทั้งหมดเลยนะ
ค่ะ
และเป็นห้องจริงๆด้วยนะ
อืม
อืม
แล้วพอเสร็จแล้วฉันก็นั่งดูหน้ามอนิเตอร์กับกระเทยคนหนึ่งนั่งคุกเข่าอยู่กับพื้นพอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมีกลิ่นเน่าโชยมา
อืม
มันมากลิ่นมันมีกลิ่นเน่าโชยมาแบบเนี้ยแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยไฟดับดึบลงมาอย่างเงี้ยในห้องอ่ะ
อืม
นั่นไงเห็นไหมล่ะนี่
ดับจริงๆแล้วทุกคนตกใจหมดเลยฉันก็ตกใจแล้วก็ยกมือไหว้ขอขมาลาโทษนะอะไรต่ออะไรเงี้ยคือมันเหมือนว่าเขามาทักอ่ะ
อืม
อืม
อาจารย์ใหญ่จริงอาจารย์ใหญ่ทุกองค์เลยทุกทุกท่านเลยนะ
ทุกคนอืม
ค่ะ
ห้องอาจารย์ใหญ่กับห้องชันสูตรนี่คนละห้องกันนะ
ค่ะ
อืม
คือห้องชันสูตรเนี่ยใครตายก็ต้องเอามาเนี่ยมาผ่าศพมาตรวจมาอะไรต่ออะไรตรงนี้ก่อนนะแล้วมึงคิดดูว่ากูเป็นกระเทยอ่ะแล้วกูเอาเข้าไปในกูไปในห้องเก็บศพมึงลองคิดว่ากูจะอะไรไหมอ่ะแต่ถ้าถามว่ากลัวไหมฉันบอกเลยฉันไม่ได้กลัวเลยนะแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยฉันพอฉันออกจากห้องเก็บศพถ่ายจบคัดถ่ายจบปุ๊บเนี่ยฉันก็มานะมารออีตรงตรงสุกี้อ่ะมันจะอยู่
อืม เออ
อืม
ตรงข้ามสยามใช่ไหม
ค่ะ
แล้วยืนรอรถตรงนั้นน่ะรถแท็กซี่มาไม่จอดเลยแม้แต่คันเดียวโบกยังไงก็ไม่จอดทำยังไงก็ไม่จอดมันเหมือนมันไม่เห็นฉันหรือไงก็ไม่รู้นะ
อืม เหมือนเหมือนเหมือนบังตาเนาะเหมือนตามมาด้วยอ่ะ
จริงๆแล้ว จริงๆฉันต้องเดินข้ามฝั่งอ่ะเป็นขึ้นแท็กซี่อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ย้อนกลับมา
รอ
ไม่จอดอ่ะ
อืม
เอาสิอย่างนี้นะ
เอาซี่ฉันสองคนกับฉันสองคนกับกระเทยคนหนึ่งอะไปด้วยกันนะอีมันเข้าฉากด้วยอ่ะ
อืม
แต่เรื่องนี้เชื่อไหมว่ามันเป็นเรื่องจริงมีอยู่ครั้งหนึ่งคือคือตัวอาจารย์เองเนี่ยจะเป็นคนชอบสะสมของเก่า
ค่ะ ค่ะ
เออ
แต่นี้ว่ามีอยู่ครั้งเราไปหมู่บ้านนักประดาน้ำอ่ะเขาไปเจอพวกกะโหลกอ่ะมันขึ้นมา กะโหลกที่อยู่ใต้น้ำมานานๆแล้วอ่ะ
อ๋อ
เออ
ตอนนี้ก็ไปพิจารณาก็คือไปดูดูอย่างเงี้ยแล้วก็ร่วมทำบุญกับเขาไปเชื่อไหมหาทางกลับกรุงเทพไม่เจอทั้งที่เราไปอยู่เป็นประจำอ่ะ
จ้ะ อ๋อ
วนอยู่สามรอบค่ะ
อุ้ย
ไม่รู้เป็นอะไรเขาบังอ่ะ
บางทีก็บังตาไง
ใช่
ขับเลยขับเลยอยู่อย่างนั้นนะสามรอบอ่ะตรงตรงที่จะเข้าขึ้นกรุงเทพเนี่ย
เนี่ยเห็นไหม
เนี่ยเล่าให้ฟังนะเรื่องพวกนี้
บอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้น่ากลัว
เรื่องพวกนี้มีจริงนะฉันจำได้สมัยก่อนเขาล้างป่าช้ากันที่ผู้เตยอ่ะ
มีจริงแน่นอน
ค่ะ
เขาล้างป่าช้าแล้วสมัยเวลาเขาทำพิธีล้างป่าช้าเนี่ยเขาก็จะมีไม้เขาเรียกว่าไม้กายสิทธิ์ที่ที่เขาก็
ร่างทรง
ร่างทรงเขาจะถือแล้วก็ไม้ไปปักตรงไหนพอขุดขึ้นมาก็จะเจอศพ